อันแรกกันดีกว่า จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นเกมกิจกรรมที่เราลงไว้ใน list เลยนะฮะแต่เนื่องจากน้องๆ
ใช่ใช่
GMM เนี่ยเขาจัด ranking กันไว้ไง
แล้วก็กลายเป็นประเพณีไปแล้ว
กลายเป็นประเพณีไปแล้ว
ซึ่ง ได้รับการแท็กไปแล้วด้วยใช่ไหม
เห็นแล้วครับ
โอเค เพราะฉะนั้นสองคนต้องถือว่า
ต้องลองดูละ
อันที่เป็นหลอดๆใช่ไหม
เป็น
ใช่
welcome เข้าสู่ SF Friends Skinning
ครับผมอ่ะ
เป็น mission ในการก่อนจะเริ่มเกมใดๆได้นะคะอังั้นไปดู rank กันก่อนค่ะ
นี่ ranking ฮะคือตอนนี้
เอ๊ะ อันดับหนึ่งครับคือคุณภูวินเนาะ
ใช้เวลาไป 7 วินาทีนะครับ
7 วินาทีมีณนนท์ตามมาที่ 9 มีจุงปอนอยู่ที่ 15 เนาะ
นี่โอทำอะไรมา22 นาที 22อะ
พี่มินแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งคอมเมนต์
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
โอเคโอเคเราอย่าเพิ่งคอมเมนต์เราอย่าเพิ่งคอมเมนต์เพราะว่าเห็นสตางค์ว่า
สตางค์นี่โดดเด่นสุดนะ
สตางค์คืออะไรคืออย่างเงี้ยผมเห็นแล้ว แต่ผมแค่กำลังนึกว่า ผมมาเห็นรูปนี้เมื่อวาน สตางค์นี่คือกำลังนึกอยู่อ้าววินนี่อยู่นี่ใช่ไหม
ความพยายาม
คือสตางค์ไม่ได้มาหรอ หรือว่าวันนั้นสตางค์ติดงานแล้วมา
อ๋อ
สตางค์ขอเวลาแบบซ้อมเพิ่ม
สามคน
อ่ะความพยายามอยู่ที่ไหน
ใช่ก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่
ก็คือ
ไม่สามารถเลย
สักแก้วหนึ่งก็ไม่ได้
คือสตางค์เนี่ยเดี๋ยวต้องรอมารอบหน้า
จริงป่ะ
เพราะฉะนั้นพี่มินถึงบอกโอมว่า
แล้วค่อยลองกันใหม่
จริงปะเนี่ย
โอมอย่าเพิ่งคอมเมนต์
โอ้ใจเย็นโอ้
อุ้ย
โอ้
แต่เมื่อวานผมเห็นคลิปภูวินทำดูง่ายมากเลยนะ
นั่นแหละ
โอ้ ย
หรอ
บอกนั้นบอกก่อนเลยก่อนนะ
มันถึงขั้นแบบ
กะว่าตัวเองกี่วิ
ทุกคนคะ
ทุกคน
สามแก้วค่ะ
สามแก้วนะจ๊ะ
สามแก้วแก้วละวิอ่ะ
สามวิแก้วละวิ
เออ มิ้นอยากให้ลองเล่นเหมือนกันนะคะมันยากจริง
อุ้ยแต่สตางค์คือไม่สามารถเลยเหรอ
เราอย่าเพิ่งคอมเมนต์
ไม่ใช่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 แบบว่าน้องไม่เก่งแต่แบบผมงงว่า
อ่ะขออุปกรณ์เลยครับ
คือ mission
จริง
มาเลยครับ
เลยนะ
จริง จริงจริง
สองหนุ่มเหยียบลงมานิดนึง
อาจจะยาก
อาจจะยากก็ได้ สองหนุ่มเหยียบลงมา
โอเคโอเคโอเค
โอเค
แสดงว่าแฟนๆได้เห็นคลิปสตางค์พยายามแล้ว
หรอ
จริงจริงอ่ะพี่แคนก็โดนลองไปละเฮ้ยมันยากจริง
เดี๋ยว จบนี้ต้องโทรไปหาสตางค์แล้ว
เดี๋ยวเนื่องจากน้องๆเนี่ยยังไม่เคยนะพี่ก็จะให้ลองแบบทดสอบกันก่อนว่า step ในการบีบแต่ขนาดไหนอย่างนี้นะ
งั้น พี่แคนสาธิต
ครับผม
เราจะเอาหลอดมานะฮะ
ก็หยิบประมาณตรงนี้นะเพราะว่าทุกคนจะหยิบประมาณตรงกลางกันหมด
ครับผม
โอเค
ครับ ไม่ยากอย่างนี้ไม่ยาก
โอเคโดยที่สามารถถือหลอดรอไว้ได้นะ
ถือหลอดรอไว้ได้เลย
โอเค
เพื่อจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่แคนอ่ะจะช่วยสลับแก้วให้เพราะว่าเราช่วยอย่างเงี้ยทุกคน
จะช่วยขยับแก้วให้
โอเค
โอเค
โอเคนะคะ
ทำให้ครบ3แก้วถ้าเกิดลงครบ3แก้วเราจะหยุดเวลา
โอเค
แล้วคุณจะรู้ว่าคุณอยู่แรงกิ้งไหน
โอเคครับ โอเคครับผมได้เลย
ให้ซ้อมก่อนให้ซ้อมก่อน
อ่ะซ้อมก่อนทุกคนได้ซ้อมหมดเหมือนกัน
อ่ะก่อนเลยก่อนเลยเล่นให้เป็นเล่นให้เป็น
อย่างแรกต้องลองดูว่า รูปปากของเราเนี่ยสามารถขมิบหลอดไว้ได้ไหม
เขาเรียกว่า เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าใจละว่าทำไมโอมมันบอกว่า
อ่ะเทค ลองดู
ดูมีทรงนะคนนี้
มันง่าย
ดูมีทรง
ดูมีทรงนะดูมีทรง
อ่ะแต่ว่าตอนอย่างเงี้ยไม่ยากหรอกตอนเอาลงอ่ะ
ลองดูลองดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเข้าใจไหม
คือมันหลอกสายตาพี่มิ้น
ใช่ใช่ใช่
คือมันหลอกสายตามากๆเลยอ่ะ
เราคิดว่ากี่วิดี อ่ะเล็กลองเล็กลองก่อนเล็กลองก่อนเล็กลองก่อนอ่ะ
พี่เล้งลอง
หมายถึงว่าให้เอาไว้แค่บนปากก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยอ่ะโอเค
อ่ะลองใส่ลองใส่
ได้อยู่ ตอนลง
ลองใส่สิ
จังหวะยากสุดคือตอนลงแล้วนั่นแหละ
อุ้ยยากยากนะยากนะ
โอเค
อ่ะซึ่งของจริงวางไม้ได้เพราะฉะนั้นก็แบบสามารถเต็มที่ได้เลยอ่ะ
วางไว้ได้
โอเคครับ
มันมีทริคนิดนึงก็คือว่าถ้าเล็งแล้วแบบคิดว่ามันใช่แล้วคือปล่อยเลยอ่า
ปล่อยเลยอ่ะฮะ
ลองซ้อมอีกนิดนึงเถอะพี่ว่าจากเมื่อกี้ อาจจะอยู่กับนีโอ
ให้อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
ซ้อมกันอีกสักนิดสักครั้งสองครั้งลูก
พี่โอมถนัดเอียงไหนอะเราถนัดเอียงไหน
เออ
เอออย่างเงี้ย
เออใช่ อาจจะได้มากกว่าป่ะลูก
เกือบละเกือบละเอออุ้ย
เฮ้ยโอม ใช่มันเหมือนมันต้องเล็งอ่ะ
อ่ะลองดูใหม่ลองดูใหม่อ่ะ อ่ะ
ขอรอนะครับขอรอ
อ่ะโอเคมาเลยฮะ
ลองลองลอง อ่ะ เฮ้ยเล็งได้แล้วได้ไหม
คือ
ขอซ้อมก่อนเลย
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เราจะอยู่แรงสุดท้ายไม่ได้นะเพราะเราสองคนจะอยู่แรงสุดท้ายกันไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
ตอนแรกไม่เข้าใจ ตอนนี้เข้าใจแล้วทุกคน
แล้วเชื่อเปล่าว่า
not live นะคะทีมงานบอกว่าเหมือนมีไลฟ์เนาะขอความร่วมมือไม่ไลฟ์
กิจกรรมเนี้ยที่มัน ไม่อยู่ใน list ของเราเนี่ย มันกลายเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาเยอะที่สุดเลย
เฮ้ยเล็งได้แล้ว
เออ ได้แล้วเนาะ
มาเลย มาเลย
เอาเลยไหม
โอเคเดี๋ยวพี่มิ้นทวนนิดนึงคือเราอนุญาตให้อัดคลิปถ่ายรูปได้หมดเลยแต่ขออย่างเดียวเลยคืองดไลฟ์เนาะ
เล้งก่อนเลย
กดไลค์นะครับ
so we not allow for the live okay but you can take the photo and record the video. Thank you for your understanding. Okay.
โอเค
ไป
มา
มีเวลากี่
เขาโกหกโวยวายเองแหละครับเมื่อกี้
เออ ระบุประโยคนี้เลย
ตอนแรกนี่คือแบบ ไปแบบไปสงสัยเขาเลยนะว่าแบบเฮ้ยสตางค์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เมื่อกี้พอได้ลองแล้ว
ก็พอได้อยู่
พอได้
โอเคงั้นมาแข่งจริงเลยดีกว่า
สองคนนี้ใครจะเริ่มก่อนฮะ
เล้งเลยครับ
เออ โอ้ เล็งเพิ่งมาครั้งแรก
เปิดเลยพี่มิ้น
อ่ะเล็กพอไหมจ๊ะ
อ่ะงั้นเล็งก็
ได้เลยครับ
เล็กเตรียมหลอดไว้เลย
คือถือหลอดรอเลยนะแล้วก็อยู่ประมาณตรงกลางแล้วก็เริ่มได้เลย
เตรียม ไว้รอไว้เลยโอเค พี่ให้เอาหนีบไว้ที่ก่อนเลยก็ได้ถ้าเกิดจะเริ่มนะ
โอ้ โอเค
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมนะ
แต่ตอนภูวิน7 วิที่เห็นคลิปอะคือมันอย่างนี้นะ ไม่ใช่สายยาน้องนะ ไม่คือมันอย่างนี้เลยนะมันปึ๊บ ปึ๊บ
ใช่เพราะว่าใช่เร็วมากเร็วมาก
ใช่ มันเลยได้ไง
ไม่แรงคือปึ๊บเดียวลงเลย
เพราะว่าเดี๋ยวพี่แคนจะช่วยสลับแก้วให้ด้วยค่ะไม่ต้องกังวล
ใช่เห็นปุ๊บลงเลยลงเลยลงเลย
โอเคเล็งพอไหม
โอเค ทำไมพวกเราจริงจังกับเรื่องอะไรแบบนี้กัน
พร้อมครับพร้อมครับ
คือจริงๆผมก็ไม่อยากจริงจังผมเห็นว่อนเต็มทวิตเตอร์เลยอ่ะพี่มิ้นคือก็ต้องนิดนึง
สุดๆเลยเนาะ โอเค
น่าจะจริงจัง
อ่ะ
เพราะฉะนั้นนะ
สุดในเกมแล้ว
พวกพี่ไม่ได้จริงจังมากแต่มันจะอยู่ตลอดไป
ใช่
เพราะฉะนั้นสู้ๆเลย
ก็ได้ครับก็ได้
โอเค
อ่ะหลอดพร้อมนะ
อ่ะ
โอเค ขึ้นไปเลยครับ
ได้
แฟนๆถ่ายรูปกันก่อนนะโอเคฉัน้รู้ว่าเธอรอช็อตนี้อยู่
แล ว อ่ะ
พร้อมนะ1 2 3มาเลย
ไปแล้ว
ลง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 โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไป
ตายแล้ว
พี่ว่าแบบเออไปติ๊ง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 ลงลงโอ้โหนี่โอ้โหคุณเริ่ม
ไอ้ได้แล้วหนึ่งอันหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยสองแล้ว
โอเค
สุดท้ายสุดท้าย
อ่ะ มาเลยครับลิงครับอ่ะ
ไม่เป็นไรยังดีกว่านีโอ
นิ่งนิ่งนิ่งอยู่นิ่งๆเออเออนิ่งปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหกูโคตรโกงเลย เอาไปเอาไป
เอี้ยวตัวเอี้ยวตัวได้มันมากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ ช้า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  ลงช้าช้า มาด้านหน้าได้ไหม อ่ะปึ๊บปึ๊บเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอออีกนิดนึง เอ้ยเอ้ยกันเราไปไปไป
ลงแล้ว โห52เลยเหรอ
โอ้
ไม่ใช่แล้วไอ้ที่ภูวินมันทำไว้7 วิอ่ะคือทำยังไงอ่ะ
นั่นแหละไม่
ฟุกหรือเปล่า
หรือเขาซ้อมมาจากบ้านหรือเปล่า
ฟุกไม่เขามาเล่นอยู่ตอนเนี้ยแล้วก็
หรอ
อะไรใช่
เมื่อกี้เล่นไปคือตาจะเหล่นะ
ใช่ใช่ ไม่ได้ทำเลสิกมาใช่ปะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามาวางบินแก้เลสิกกับพวกพี่ไม่ได้นะ
เออ
อ๋อแก้ได้สิ่งได้เหรอ ถือว่าเพราะเกมนี้ใช่ไหม
ไม่อีไม่ใช่อะปะ
มาถึงตาโอมละ
โอเคครับมันดูเหมือนง่ายเนาะแต่ว่าแบบ
ใช่
ทุกคนลองไปทำดูที่บ้านนะครับแบบมันไม่ได้ง่ายเลย
จริงๆค่ะ น่าเชื่อ
ปวดหัวเลยอ่ะทุกคน
เรามีอะไรอยากจะบอกกล่าวคนที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ไหม
โทษนะครับผมต้องใช้สมาธิ
เฮ้ย อ่ะรอดู มาพร้อมนะ โอเคครับ หนึ่ง สองสามเริ่มครับ ไปครับโอ้ยยัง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 
จริง พี่มินยังไม่ได้สักแก้วเลยอะ
เอาสูงสูง
พี่มินไม่เข้าใจสตังค์ เฮ้ย
เออ เฮ้ย
มันยากจริงมันยากจริงอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันยากอะ
เก่งนะเนี่ยเก่ง30 วิ30 วิ30 วิผ่านไป
สูสี อันนี้คืออะไร ซ้อมแก้ใหม่
เข้าใจแล้ว รอบหน้าเอาใหม่
เห็นไหมเราอะจริงจังกับเรื่องอะไรกันแบบนี้แต่ว่าพี่โอมทำไป35
จริงจัง
วินาท
35 วินาที
ไม่เพราะว่าที่ผมเห็นภูวินทำอ่ะคือภูวินมันหัวแบบองศาเดียวเลยสมมติว่าตอนใส่หลอดพอองศานี้แล้วตอนลงไปมันก็องศาเดียวแต่3
ี
เออ
ครั้งก็เหมือนกันหมดเลย
ใช
อ่า
คือมัน
่
เอ้ยไหน
movement เดิมเลย
ขอดูแรงอีกทีได้ไหมอยากรู้ว่าน้องๆอยู่โซนไหนบ้างนะครับ ขอดูแรงหน่อย 30เมื่อกี้โอมเท่าไหร่นะ
อ๋อพี่โอมอยู่ระหว่าง
โอ้
นี่ระหว่าง
แก๊งเจมีไนน์วินนี่พร้อมดังกับซีข้าวตัง
โห
ส่วน
ของผมนี่คืออยู่18เหรอ
อยู่
ใช่ใช่ ของคุณเล็กอยู่ก่อนดิโอ
ไม่ไม่ไม่คุณจะเป็น19เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาแทรกตรงนี้ก่อนแล้วคุณจะตกไปอยู่19
ไม่
โอ้
20
20
โอ้20เลยเหรอ ไป
ไม่ แต่ก็ยังอยู่ก่อนนีโอ
ยังดียังดียังดีเราได้อยู่ก่อนนีโอนะ
โอเค
โอ
ใช่
้
ตอนเนี้ยสงสารนีโอสุดๆเลยอ่ะ
อ่ะ โอเค
โอเค
ซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดมีใครที่ไม่ได้เล่นเนี่ยเราก็จะมีหน้าน้องๆขึ้นอยู่ในแรงด้วยนะครับโอเคทีมงานเก็บอุปกรณ์ได้เลย
อ่า
อันนี้ไม่ใช่กิจกรรมหลักของเราวันนี้นะแต่แบบมันแทบจะหลักกันแหละ
ครับ อันนี้ไม่ใช่กิจกรรมหลักเหรอ
ยัง
อ๋อโอเค
อันเนี้ยแต่ก็กินเวลาเกือบหมดของที่พวกเรามีกันไปแล้ว